พี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้ออ้าย
เฮ้ ง่วงไม่หายเลย
ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน
ต้องรีบขึ้นนะเดี๋ยวง่วงนะฮะ นะคนน้อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
ข้างหน้า
เจ้าปู่ยังขึ้นอยู่นะครับ
ให้ฟ้าสดใส
ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวก็หลับก่อน
ความรักให้เพียงเธอจะไม่เผลอนอกใจ
<coughs> เพราะว่า <laughs>
จะเหน็ดจะเหนื่อย
มาจากกรุงเทพนะครับมาถึงผมอยู่เนี่ย
มือฉันไว้นะคนดี อยากสิขอให้ได้
รถติดตั้งแต่กรุงเทพนะครับ
ใจน้อง
แล้วเกียร์กระปุกด้วยโอ้โห
แค่สิ่งเดียวที่น้อง
สาหัสสากรรจ์มากครับ
ชายเอ๋ย
แล้วก็เมื่อยฮะมาถึงเมื่อย
น้องคนนี้
แล้วก็มาเจอน้ำท่วมอีก
กันไป
นะครับ
อีกเลย
อยู่นั่งหลังพวงมาลัยแบบ จนเกร็งนะเพราะว่ามัน โอ้ถ้าใครเห็นภาพครับ รถติด คือฝนตกที่ผมทำงานนะฝนตกตั้งแต่เที่ยง จนถึง คือตอนกลับบ้าน4 โมงกลับมาก็ยังฝนตกอยู่ แสดงว่าตกจน6 โมงฮะ ตกตั้งแต่เที่ยงจน6 โมงก็คือตกหนักผสมกับปลอยๆตกหนักปลอยๆ นะครับ <laughs> ทีนี้มันก็เมื่อยนะเมื่อยทีนี้มันก็ง่วงนะครับ
รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียว
ทีนี้มีเรื่องที่จะพูดนะครับ
พี่ชายเอ๋
คือผมไม่ค่อยได้ไปฟังคนเหล่านั้นนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังดูนะครับ ก็พอที่จับประเด็นก็คือ
อย่าทิ้งกัน
กรณีตา ได้ข่าวว่าตามาขนของอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> นะครับเรามาวิเคราะห์ตัวละครนี้นะฮะ
เดียวที่น้องขอ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวคนที่ อาจไม่ว่างมาฟัง เดี๋ยวเขามาฟังทีหลังได้นะครับ ผมกลัวว่าผมจะหลับไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไม่ได้ทำ คลิปหรือทำวิดีโอนะครับ นะครับจบ2เพลงแล้วนะครับ ขออ้ายเดบอนะครับ จากป้าแตนนะครับ นะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับก็ต้องระวัง นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าที่ใดฝนตกที่นี้ผมก็ตกอยู่นะครับ นะมันหายไปแป๊บหนึ่งก็ตกใหม่แล้วนะครับ รถติด2 ชั่วโมงกว่าครับ รถติดนะครับแล้วก็กว่าจะถึงบ้านโอ้โหครับ <laughs> สาหัสสากรรจ์นะ นะ เอาเป็นว่าผมเนี่ย คือเราจะเห็นคนบนรถนะ คนที่เห็นแก่ตัวก็เยอะนะครับเวลารถติดเนี่ยนะครับ ผมเนี่ย ให้คนขอทางเนี่ย เฉพาะคนขอทางนะฮะ โอ้โหเป็นสิบสิบคนเนี่ยเป็นสิบสิบคัน คนขอทางแบบปกติ ก็ให้ก็มีฮะ คนขอทางแบบเห็นแก่ตัวก็มีนะครับเช่น รถจะออก นะออก เส้นทางนอกนะฮะเปลี่ยนเส้นทางเนี่ย มันจะมีคนที่ไม่มีความอดทนนะฮะที่จะต่อแถวครับ พอเห็นใช่ไหมฮะมันจะวิ่งแซงมาเลยครับแล้วก็จะ มาขอเข้าแบบนี้ นะฮะ คนนิสัยแบบนี้มีเยอะนะครับนิสัยแบบนี้มีเยอะ ไม่ให้มันก็โอ้มันคงอายเนาะ มันคงอาย เผื่อมันปวดขี้ นะเผื่อมันมีลูก มีเด็กมีอะไรอาจจะ อยากเข้าห้องน้ำอยากถึงบ้านนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับก็ให้ทางกันไปนะครับ คือมันติดนานมากครับ อย่าหนักอย่าเบาแล้วกันถ้าใครหนักใครเบาดีตายเลยนะ ใครจะเคย มีแต่เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก <laughs> เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก นะครับโอ้ยขานี่ นะครับหงิกงอเลย นะครับ แล้วที่ผมจะมานี่นะถนนมันอย่างนี้นะฮะมันชันอย่างนี้เลยนะ <laughs> มันชันนะฮะทีนี้มันไปไม่ได้ครับ โอ้โหครับ คือ มันต้องเกียร์หนึ่งกับ เกียร์หนึ่งกับเบรกเกียร์หนึ่งกับเบรกเกียร์หนึ่งกับเบรกเกียร์หนึ่ง มันกึบกึบไปนะฮะ แบบลุ้นมากครับ มันชันมากนะฮะแต่ว่ามันไปไม่ได้มันส่งไม่ได้ครับเกียร์หนึ่งกับเบรกโอ้โหถ้าดับนี้เรียกว่าเสียหน้ามากนะครับ นะ แต่ก็มาได้ครับ รถก็มาติดปากซอยเอ้ยรถน้ำมาท่วมที่ปากซอยหน่อยนะ โอเคนะฮะก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ครับกรุงเทพปริมณฑลโอ้ยตายแล้วตายแล้ว นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ200กว่าท่านนะครับใครที่อยู่กรุงเทพนะฮะ ต้องเขียนอย่างนี้ว่า ใคร กลับถึงบ้านกี่โมงครับเนี่ยเขาต้องเขียนอย่างนี้นะ กลับถึงบ้านกี่โมงนะ นะฮะ นะฮะ อ้าว <laughs> มาสตันซะงั้นนะ นะครับเรื่องที่ผมจะพูดวันนี้นะครับผมขอนำ ตาชง เอาตาชงเนาะ เดี๋ยวหาว่า ไปพูดตรงๆนะ ตาชง แห่งดาวพฤหัส <laughs> เปลี่ยนดาวบ้างนะตาชงแห่งดาวพฤหัสครับ เพราะว่าดาวพฤหัสมีแต่แก๊ส ยังไม่รู้ว่ามันมีของแข็งอยู่ในนั้นไหม มีดินมีอะไรไหมนะ น่าจะมีแต่สิ่งหลอมเหลวนะครับแล้วก็ มวลที่มันเป็นโลหะหนักนะครับ ส่วนรอบข้างก็เต็มไปด้วยแก๊สนะครับพร้อมที่จะติดไฟนะฮะ เขาบอกว่า ดาวพฤหัสเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเกิด ระเบิดแบบนิวเคลียร์ฟังก์ชันขึ้นมาเนี่ย จะเป็นดวงอาทิตย์ดวงที่สองในระบบเราเลย นะครับ นะฮะ ดังนั้นตาชงแห่งดาวพฤหัสเนี่ยนะก็คือ ผมจะพูดไม่ให้ท่าน ผมจะพูดให้เห็นให้ท่านเห็นบางมุมนะครับผมจะมองบางมุมเท่านั้น เพื่อ ใคร ถ้าในมุมมองถ้าเรา มองแบบหยาบๆว่า ถ้าไปอยู่ฝั่งนู้น เราก็ จะเกลียดเขา แบบนี้นะ แต่ว่ามองแบบให้เห็นว่าอยู่ข้างหนึ่งข้างใดก็จะเกลียดนะครับ แต่ผมเห็นบางอย่างนะ ถ้าผม พูดไป ไม่ได้หมายความว่าจะไปให้ฝั่งนู้น ระแวงตาชงนะครับ ไม่ให้ฝั่งนู้นระแวงตาชง นะครับ เพราะว่าตาชงเองเนี่ยก็เป็นคนที่ ทำจนแต่ละฝ่ายก็ไม่วางใจอ่ะ ตาชงเองเป็นคนที่แต่ละฝ่ายก็ไม่สามารถวางใจได้สนิท <laughs> นะประมาณนี้นะฮะ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นที่จะพูดนะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะมานะครับคือผมง่วงมากนะครับ ผมนั่งหาผมไปทาน นะครับ TP Coffee มานะครับจนหมดแล้วนะฮะ นะครับพอจะช่วยได้ <laughs> พอจะช่วยได้ นะครับก็เติมด้วยน้ำเย็นตลอดนะครับน้ำเย็นตลอดนะครับ เพื่อไม่ให้ง่วงนะครับ นะฮะ ผมดูในจอเหมือนจอมันจะดี อยู่ในโน้ตบุ๊กผมเหมือนจะ delay นะครับมันจะช้ากว่า <laughs> นะที่ผมพูดนะครับ ผมยังปักหมุดแล้วครับขอปักหมุดก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปดู ลุงพลไลฟ์ครับ ตอนนี้รู้สึกมีความสุขมากนะครับ เพราะลุงพลไลฟ์วันนี้นะครับ มี FC ไปดูถึง 8,000 นะ 8,000 คนนะฮะ โอ้โหยินดีกับ ลุงพล นะครับ คนติดตามเป็นเกือบ 500,000 นะ 400,000 นะครับก็โอเคนะครับระดับนี้ นี่มัน ขี่กินไอ้หนูผีแล้วนะเนี่ยลุงพลขึ้นที 7,000 8,000 ล่าสุดใครไม่ได้ฟังนะลุงพลพูด นะโอ้โหขำขี้แตกขี้แตนเลยนะพูดถึงหนูผีครับโอ้ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะลุงพลพูดอะไรบ้างนะครับ โอ้ยฮากันตึมเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวปักหมุดก่อนนะครับ นะฮะ ผมเชื่อว่าคุณภาพสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์แล้วก็ทุกท่าน นะครับมีนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือพร้อมสนับสนุนแน่นอนนะครับ ผมมั่นใจทุกท่านนะครับเพราะว่าเราจะ มีเป้าหมาย โดยเสน่หานะครับในมุมมองผมเนี่ยนะครับเป็นการ หนึ่งตัวผลิตภัณฑ์เองมีคุณภาพนะครับสอง เรามีความ รัก มีความ นับถือหรือมีความเมตตาต่อลุงพล เดิมเป็นทุนอยู่แล้วนะฮะเดิมเป็นทุนอยู่แล้วนะครับดังนั้น เราจะรู้เป้าหมายเหมือนเราเนี่ย รู้เป้าหมายแบบเดียวกันกับลุงพล ดังนั้นการพูดแบบนี้คือ ไม่ต้องพูดมากให้เจ็บคอนะครับเพราะเรารู้เป้าหมายและ มันเป็นการรู้ที่ตรงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา ลุงพลจะเป็นคนพัฒนาชุมชนต่อไป ถ้าเขาทำสิ่งนี้สำเร็จ คือลุงพลจะเป็นคนที่มีผลงาน masterpiece เลยที่ชาวบ้านคนหนึ่งสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ฮะ นี่จะยิ่งใหญ่กว่านายกเลยนะ <laughs> อ๋อมันมีนายกอบตนายกอบจ <laughs> นะ ส่วนนายกบางคนเนี่ยผมว่าลุงพลทำได้ดีกว่านั่นแน่นะครับนายกอบจอบต นะครับ คือ เราจ้องเหมือนพวกเราอะรู้เป้าหมายแล้วก็เหมือนเราเนี่ย เป็นคนมีส่วนร่วมนะครับที่ผลักดันให้โครงการเนี่ยนะ โครงการหนอง โคกหนองนาลุงพลเนี่ยนะครับ ประสบความสำเร็จ เป้าหมายของเราไม่มันต่างจาก ที่จะมีใครบางคนมาหลอกล่อลวงหลอกลวงเรา ด้วยสารพัดที่จะดึงเงินของแม่ๆ ของ FC ลุงพลเนี่ยออกไป เหมือนเอาไปประเคนน่ะ สาธุแล้วก็ให้เขาไปทำอะไรก็ได้เพื่อประโยชน์ตัวเองทั้งสิ้น นะครับบางคนก็ แม่นะฮะ ยังไงดี อยากได้เงินครับ แต่ไม่ยอม เปิดเผยความจริงอยากได้เงิน แต่ไม่ยอมเปิดเผยตัวเอง นะครับ อย่าไปพูดถึงเรื่องความจริงใจนะครับ ดังนั้นเป้าหมายของเรานะครับถ้ามันมีทางเดียวเลยนะครับก็คือ ผลิตภัณฑ์ TP Skin นะครับไม่ว่าจะเป็น นึกตั้งแต่แรกเลยครับก็คือครีม ตอนนั้นพวกเราดีใจมากนะว่าเฮ้ยลุงพลทำได้ยังไงวะเนี่ยซึ่งมันเป็นแนวทางที่ดีมากเพราะว่าลุงพลทำอะไรก็ถูกโจมตี คือมารผจญ นะครับก็คือลุงพลก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ ตอนนั้นฮือฮามาก พวกเราคิดไม่ถึงว่า มันลุงพลมีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนมากในเรื่องนี้นะครับ นะฮะ ดังนั้นเมื่อได้รับการตอบรับอย่างเงี้ย ความที่มีความคิดเบื้องต้นว่าจะเป็นยังไงนะมันเป็นการลุ้นมากนะครับผลิตภัณฑ์แรกเป็นการลุ้นมากครับว่า แม้นเขาจะมาสนับสนุนมาอะไรเนี่ย ถ้าจะขายผลิตภัณฑ์เนี่ย เขาจะคิดอย่างไร จะเป็นการรบกวนไหม แต่ว่าไม่ใช่การบริจาค นะครับ ซึ่งได้รับผลตอบแทนดีมาก ใช้ว่าตอบแทนนะคงใช้ผิดนะ ได้รับการตอบรับดีมาก ในความเมตตานะครับ ต่อมาก็ผลิตภัณฑ์เซรั่ม นะบำรุงผิวให้มันซึมซาบได้ไว ละเอียดกว่านาโนกว่านะครับ ก็จะเป็นการบำรุงผิวหน้าเป็นหลักนะครับต่อมาก็จะมี ครีมอาบน้ำ นะครับเห็นลุงพลได้ทุกคนลงสระอาบน้ำกันใหญ่เลยนะครับ ต่อมาก็ เจลล้างหน้า นะครับที่พีสกินนะครับ ต่อมาก็ sea buckthorn นะครับ ซึ่งผมดื่ม บ่อยๆนะครับ ดื่มบ่อยๆนะครับ เขาเรียกว่า สรรพคุณก็คือดื่มตรงนั้นเหมือนทานผลส้มไป15ผลนะครับ sea buckthorn นะครับ คูแคนนะครับ ต่อมาก็จะเป็น นะครับ ต่อมาก็จะเป็น มาแล้วนะครีมอาบน้ำเจลล้างหน้า sea buckthorn แล้วก็ TP Coffee นะครับ นะฮะ TP Coffee นะครับ ดังนั้น อยากให้ลุงพล คือการจะเพิ่มมันจะต้องมีทุนมีอะไรเนาะนะครับเพราะว่าลุงพลไม่ได้เอาทุนมาเพื่อจะ ทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวครับ ลุงพล ต้องแบ่ง ต้องวางแผนให้ดีครับ 1. มีทุนไปเพื่อลงทุนต่อ 2. นำ เงินบางส่วนมาต่อสู้ทางคดี อันนี้เป็นเป้าหมายหลักของลุงพลนะครับคือหาเงินต่อสู้ทางคดี นะครับ และมันเป็นภาระเพิ่มขึ้นจาก สิ่งที่ไม่ควรจะเป็นภาระต่อมาแต่ว่าด้วยเหตุที่มันเกิดขึ้นครับ ก็คือ การสร้างปู่ปาริจิต ซึ่งจริงๆแล้วมันก็โอเคแล้วแต่มันมีเหตุ จนต้อง ถูกศาลนะครับ สั่งให้รื้อถอน สิ่งที่อยู่ในศรัทธาคนไหว้คนมากราบไหว้ โอ้โหยาวนานบนบางคนประสบความสำเร็จอะไรต่างๆที่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดังนั้นความศรัทธามันเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย บางครั้ง เราก็ได้ยินคำตอบจากลุงพลป้าแตนว่าเหมือนมีนักบวชว่าให้เอามาแต่หัวกับหางเนี่ย โอ้โหครับ โอเคไม่ต้องไปพูดถึงอีกเอาเป็นว่าลุงพลตัดสินใจแล้วนำมา ระหว่างที่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ยังต้องหาที่ดิน ลุงพลพูดเมื่อเย็นนี้เขาบอกว่า ลุงพลก็รู้นะว่า เขาจะอยู่ในแผ่นดินไทย ได้อย่างเดียวต่อไปนี้เพราะมี มารผจญเยอะเหลือเกิน เขาต้องหาที่ดินเป็นนส.4 จเท่านั้นครับ จึงจะรอดพ้นจากคนชั่วๆเหล่านั้น มิฉะนั้นลุงพลจะอยู่ในแผ่นดินไทยนี้ไม่ได้ เขาจะไม่ให้อยู่นะ เขาจะร้องเรียนเขาจะอะไรหมดเลยนะครับ ดังนั้น ลุงพลบอกว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่ออยู่ภายใต้สิ่งที่คนเหล่านั้น มาแตะต้องไม่ได้ ดังนั้นองค์ปู่ไม่สามารถเอาไปอยู่ตรงไหนได้ครับมารผจญ จะต้องนำไปอยู่ในที่ที่เป็นของเอกชนคือของ เขาที่หาเท่านั้น จึงปิดปากผู้นั้นได้ มันชอบเล่นอ้างกฎหมายเราก็เลย แก้เผ็ดมันเลยก็คือหาที่ดินนส.4 จ แล้วนำที่พวกมันเนี่ยเกลียดชัง พร้อมที่จะร้องเรียนทุกอย่าง แล้วก็เอามาไว้นส.4 จก็ยังไม่ไหวโจมตีสารพัดนะครับโอ้เอาเงิน ส่วนบริจาคไปไว้ส่วนตัว ก็เพราะมึงนั่นแหละ ก็เพราะมึงไงกูต้องทำอย่างนี้ เนี่ยอยากจะบอก แทนลุงพล เอ้าก็เพราะมึงไง ก็มึงร้องเรียนไม่ให้เขาเอาไปไว้ตรงไหนตรงไหนเอาไปไว้ให้จะให้ทางการมึงก็ไม่ต่อต้าน มึงก็ไปร้องไปอะไรจนศาลสั่งให้รื้อออกมา แล้วกูจะไปไว้ไหนอะเอาไปไว้บนอากาศได้ไหม กูจะไปไว้เมฆก้อนนั้นน่ะ มึงจะว่าไง กูจะเอาไปไว้ทะเลมึงจะว่าไง นะ ก็เขาเอามาทำให้มันถูกต้องกฎหมายปิดปากมึงไง เป็นไงเงียบไหมล่ะโอ้ไม่เงียบครับเอ้ยเอาเงินบริจาคไปทำในที่ดินส่วนตัวเห็นไหมครับ นี่นะครับ นั้นลุงพลก็บอกว่าเขาดูแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ย ต้องไปอยู่ในที่ ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อแก้เผ็ดพวกนี้ นะครับมันก็เลย หงอยไปเลยครับ หงอยแดกกันไปเลย มันก็จะหาลีครับ มันก็คง เกาะอยู่ตามต้นไม้ ในที่ดินลุงพลเนี่ยนะ เพื่อจะสอดส่องเพื่อจะเอาเรื่องต่างๆไปแขวนไปพูดไปพิมพ์นะครับเป็นต้นโอเคนะ ฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมได้อ่านชื่อเลยนะครับ นะครับก็ต้องกราบงามๆที่แทบตักทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตพูดต่อนะครับเพราะว่าทุกท่านน่ารักอยู่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่ง ผมได้ยินกับหูวันนี้นะครับในที่ผมทำงานนะ ผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้ มันจะต้องเป็นการสมคบคิดรอบใหม่ ก็คือมี ช่องบ้าๆบอๆ ไปเอาเรื่องเอาภาพลุงพลถูกจับแล้วก็ เอาภาพ ของแม่เด็ก สัมภาษณ์ แล้วก็เอาภาพต่างๆให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปัจจุบันก็คือ ลุงพลถูกจับ เป็นไงลุงพลถูกจับใช่ไหม นี่คือปัญหาของการสมคบคิดครับ ไปทำให้คนไทยที่เขาไม่มี สติปัญญาที่จะติดตามเรื่องเพราะว่าสิ่งเขาไม่ได้สนใจ แต่ถ้าเรื่องมันโผล่ให้เขาเห็นเขาก็เห็นแวบๆเขาก็คิดว่าลุงพลถูกจับ โอ้โหครับ แม่นะครับผมต้องตอบพลวันเลย นะ มันรบกวนหัวใจมาก นี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าสังคมไทยเนี่ย สมแล้วที่เขาบอกว่าอ่านหนังสือปีหนึ่งไม่ถึง กี่บรรทัดเนี่ยไม่ถึง8บรรทัดนะ อันนั้นคืออ่านนะอันนี้คือมันขึ้น YouTube ขึ้นหน้ามา ก็คือเชื่อเลย โอ้เสียหายมากนะ ในสังคมวงกว้างช่องนี้กำลังทำลาย หมิ่นเกียรติศักดิ์ศรีลุงพลที่ไม่เป็นตามความจริงนะ เนี่ยพวกนี้ พอเขาเห็นเขาไม่ได้ติดตามลุงพลแบบเรา เขาคิดว่าลุงพล คดีเนี้ย ที่ฆ่าเด็กเนี่ย เขาบอกว่าลุงพลถูกจับแล้วอ่ะ คือผมก็ไม่เข้าใจนะ ลุงพล ถูกจับ จนต่อสู้ในชั้นศาลจน เรียกว่าเป็นบวกหมดแล้ว มันก็ยังคิดว่าลุงพลมีความผิดแล้วมีความผิดแล้วนะครับ คือมันจะจับซ้ำซากยังไงคือถ้าพวกคุณไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลยก็อย่ามาสนใจ ถ้าสนใจก็ดูเนื้อหาบ้างตอนนี้ลุงพลเป็นยังไง โอ้โหนะครับ ถามเฉยว่าเป็นไงลุงพลถูกจับแล้วใช่ไหม คือ มึง ไปดูเรื่องดาวอังคารดูอะไรไปก่อนก็ได้ดูยูเครนไปก่อนนะฮะคือไม่รู้ก็ ถามจริงอยู่ แต่ว่าก็เปิดดูบ้าง ความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ จริงๆนะ โอ้ยฮามากครับนะฮะ อ่ะมาดูตัวละครตัวเอกของเราครับ เมื่อกี้ลุงพล